ถ่ายถ่ายถ่าย ไม่ทัน
ทาน
เอ้ย
ไปที่ทานอาเฉยอุ้ยน้ำตาไหลเหรอ
ไม่ค่ะ
อาเฉยน้ำตาไหลเหรออ๋อไม่ใช่แสงมันอยู่ตรงตาหนูเหรอ คุยอะไรอะคะ โอ้โหวันนี้คึกคักตลอดทั้งวันพูดเก่งตลอดทั้งวัน อ๋ออีกหน่อยหนูจะพูดแล้วใช่ไหม หนูไม่ต้องรอเจ็ดเดือนหรอกเนาะ เขาพูดอีกกี่เดือนนะแม่แม่
โอ้โหได้เลยค่ะ
แต่ตอนนี้ว่าบูบูอีกสองเดือนก็พูดแล้วเนี่ย อะหนูจะพูดห้าเดือนเลยเหรอ ใช่ไหมคะ เพราะหนูตอนนี้สามเดือนหนูก็พูดแล้วอะพูดไม่หยุดเลยวันเนี้ย
ใช่ไหมเหนื่อยใช่ไหมคะ ถ่ายกันใหญ่เลยค่ะ
ก็เขา หนูยิ้มหวานขนาดนี้เดี๋ยวจะไม่ถ่ายได้ไงคะ
ถ่ายซ้อนกันใหญ่เลย
อือหือ ไหนยิ้มหวานให้ได้หน่อย น่ารักค่ะน้องยิ้มหวานของแดดดี้
อารมณ์ดีมากๆเลยโอ้ยโอ้ย งงใช่ไหมไม่รู้จะมองอะไรแล้วมีแต่คนถ่ายหนูเนี่ย
<laughs>
น่ารักจริงๆ
วันนี้ยิ้มแย้มพูดเก่งทั้งวันเลยค่ะ